อ้าวสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ วันนี้นี่เรามาเอาใจสายตกหมึกนะครับ กับเจ้าชิมาโน่ซาฮาร่า ซี สามพัน นะครับ ตัวนี้เป็นแขนคู่นะครับ เป็นระบบเกลียวแขนคู่นะครับ โคตรโหดตัวนี้และราคาแบบ จับต้องได้แน่นอนครับนะไม่ต้องไปถอยตัวอะไรนะ หกพัน กว่าบาทนะ ผมจำชื่อไม่ได้นะ มันเรียกยากเหลือเกินตัวนั้น นี่ครับ ก็จัดมาให้แล้วนะครับสำหรับสายตกหมึกเลยนะครับ มองหานี่ลองลองถามกันมาเยอะครับ นี่แขนคู่และแขนเป็นระบบเกลียวนะครับ ไม่ใช่เป็นระบบเดือยเสียบเหมือนตัวเก่านะครับ แล้วก็เป็นเบอร์ สามพัน เรียกได้ว่าตอบโจทย์สายตกปลาหมึกแน่นอนนะครับ หรือบางคนจะเอาไปตีเหยื่อปลอมชายฝั่งก็ได้นะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูสเปค ด้านข้างกันนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าซาฮาร่า ซี สามพัน ตัวนี้นะครับ รอบก็จะอยู่ที่ ห้า นะครับ พลังเบรกอยู่ที่ เก้า กิโลนะครับ น้ำหนักตัวรอก สองร้อยหกสิบห้า กรัมนะครับ มาพร้อมกับลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับ ห้า ตลับ นะครับ ฉะนั้นหายห่วงนะครับ เรื่องความลื่นนี่หายห่วงนะครับ ส่วนเรื่องเบรกเนี่ย อย่าปิดเบรกแน่นนะครับ หนวดขาดเลยนะครับ นะ เปิดเบรกหวานๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครจะเอาไปตีพวกไอ้สากชายฝั่งนะครับ หรือจะเอาไปใส่พวก คัน เจ็ด ฟุต เวท สิบสอง ยี่สิบห้า สิบห้า สามสิบ นะครับ เอาไปตีพวกปลาตัวใหญ่ๆ พวกปลากระพงปลาเก๋านี่ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับนะสำหรับคนที่ชอบแขนคู่ นะครับ จุสายนะครับ ศูนย์จุดสองห้า ได้ สองร้อยสิบ เมตร โอ้โห เหลือเฟือ เหลือเฟือต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ ก็ใครที่มองหานะครับ รอกชิมาโน่แขนคู่นะครับ สวยๆ สักตัวนะครับ แต่ราคาไม่แรงจัดตัวนี้ได้เลยครับ body ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ body เป็นสีดำด้านตัดกับสีทองของ spool นะครับ นะแล้วก็สีเงินขลิบนิดนึง เสียงก็จะประมาณนี้ครับ เสียงประมาณนี้ก็ถือว่าดังอยู่นะ ถือว่าดังอยู่นะครับนะ ตัวนี้นี่ตกปลาได้สบายเลย หายห่วงเลยครับ ตัวนี้ลูกค้าถามมาหลายคนนะ พี่ผมจับคู่กับคันอะไรดี ผมแนะนำว่าต้องคู่กับคันอิเล็กต้านะครับ คันอิเล็กต้าโฮนอสนะครับ ตัว limited ที่เป็นสีดำทองรับรองหล่อแน่นอนนะก็ใครที่มี plan นะครับ อยากไปตกหมึกนะครับ มองหารอกราคาน่ารักน่ารักสักตัวหนึ่งนะครับนะจากค่ายชิมาโน่ผมจัดให้แล้วนะครับ กับซาฮาร่า ซี สามพัน นะครับ ราคาโปรนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาททั่วประเทศไทยนะครับ ผมมีมา สิบ ตัวนะ บอกตรงๆว่ามันมีมาแค่ สิบ ตัวนะครับ ฉะนั้นใครช้านี่หมดแน่นอนนะครับผม โอเค งั้นต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ